เรื่องของผู้ที่เลี้ยงทั้งสุนัขและแมวเนี่ยนะครับถ้าผู้ที่เลี้ยงแบบ แสดงความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจนนะครับมีการดูแลให้อาหาร พาไปฉีดวัคซีนทั้งโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็โรคอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ที่เป็นห่วงก็คือวิถีชีวิตของคนไทยเราเนี่ยนะครับ ยังเลี้ยงแบบลักษณะของการที่ มีความ ซึ่งเป็นเรื่องดีครับก็คือมีความเมตตาต่อ สัตว์ด้วยกันนะครับสัตว์โลกด้วยกันเนี่ยแต่ว่า ก็จะให้อาหารนะครับแล้วก็ ไม่ได้ดูแลเรื่องของการป้องกันโรคให้เขานะครับ จึงทำให้บางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ที่ต้องการที่จะควบคุมโรคหรือว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ก็จะต้องจับแล้วก็เอามาฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าควบคุมประชากรโดยการนำไปไว้ในที่ที่เป็นศูนย์พักพิงเนี่ยนะครับบางทีพี่น้องเราไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะ ต่อว่าหรือว่าป้องกันไม่ให้สัตว์เนี่ย ถูกจับอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้พาเข้าไปฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดยาที่จะป้องกันโรคชนิดอื่นเนี่ยจึงทำให้มันมีโอกาสที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคได้เพราะนั้นก็อยากจะ ขอความร่วมมือว่า ท่านใดที่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็อยากให้ ปฏิบัติกับ สัตว์เหล่านี้เนี่ยให้ดีก็คือเลี้ยงดูแลให้ดีมีพื้นที่ให้เขานะครับแล้วก็พาไปฉีดวัคซีน ฉีดยาป้องกันโรคอะไรต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคอื่นๆที่อาจจะแพร่ระบาดมาถึงคนได้เนี่ยนะครับส่วนสุนัขจรจัดหรือว่าที่อยู่ตามที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือจำกัดขอบเขตให้เขาเพื่อให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยสามารถดูแลได้แล้วก็ให้อาหารแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันให้เขานะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์เจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมาดูแลควบคุมโรคเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็ยังไปด้วยกันได้นะครับแต่ว่าการไปปกป้องสัตว์เหล่านี้โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้พาเขาไปรักษาหรือว่าดูแลสุขภาพเขาอย่างดีเนี่ยก็เป็นแหล่งที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือครับ